สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นชุดที่สองนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับ สั่งไปแล้ว หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็สั่งเพิ่มอีก หนึ่ง ชุดนะครับ เป็นของคุณพี่ร้อยตำรวจโทอเนกนะครับ สั่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้านนะครับ การต่อใช้งานนะครับ อนุกรม แปดถึงสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็ ซี ที จะมีลูกศรชี้ด้านลงนะครับ ด้านลงเข้าบ้านนะครับ จะมีที่ตัว ซี ที เลยครับ สังเกตลูกศรให้ชี้ลงนะครับ แล้วก็ คู่มือนะครับ จะมีบอกทุกจุดเลย แผงโซลาร์เซลล์อนุกรมกันหมดเลย แปดถึงสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็เข้าให้ถูกขั้ว แดงบวกดำลบ แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ลาย Input ลาย เอ ซี นะครับ จะมีเส้นลายเส้น neutral ต่อให้ถูกขั้วนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ไปต่อด้านล่างของ main breaker เลยนะครับ เข้ารวมกับสาย main หลักไปเลยนะครับ เข้ารวมเลยนะครับ แล้วก็ ซี ที ไปคล้องด้านบนนะครับ เพื่อป้องกันกระแสไหลย้อนนะครับ ผลิตเท่าที่ใช้นะครับ จะไม่ผ่าน ซี ที นะครับ กระแสไฟไม่สามารถผ่าน ซี ที ได้นะครับ ก็เลย จะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ อันนี้ผมเซตระบบไปให้หมดแล้วนะครับ ในเรื่องของการย้อนนะครับ ขณะที่ไม่มีโหลดเนี่ย เครื่องจะต้องอยู่ประมาณ สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขก็ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ พอมีโหลดนะครับ ผมทดสอบกับหม้อหุงข้าวให้ดูนะครับ ประมาณ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์อยู่ประมาณนี้ครับ พอมีโหลดปุ๊บเนี่ย เครื่องจะต้องเริ่มผลิตเห็นไหมครับ ก็คือผลิตมา สามร้อย กว่าวัตต์นะครับ คือผลิตเข้ามาชดเชยนะครับ ชดเชยในส่วนการใช้กระแสไฟนะครับ พอไม่มีโหลดปุ๊บ เครื่องก็ต้องหยุดผลิตนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ วิธีการตรวจสอบว่าท่านคล้อง ซี ที ถูกไหมนะครับ พอไม่มีโหลดเครื่องต้องหยุดผลิตนะครับ พอไม่มีโหลดเครื่องต้องหยุดผลิต ก็คือต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ พอมีโหลดเครื่องถึงจะผลิตเข้ามาช่วยนะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ ให้ท่านตรวจสอบตามที่ผมบอกเลย พอไม่มีโหลดเครื่องจะต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ พอมีโหลดเครื่องก็จะผลิตเท่าตามจำนวนโหลดนะครับ เท่าตามจำนวนโหลดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สาม เค นะครับ จะส่งให้วันนี้ครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้ประหยัดไฟในช่วงกลางวันร้านค้าร้านอาหารนะครับ ประเภทปั๊มน้ำต่างๆนะครับ ที่ต้องการเป็นระบบ on grid ไปช่วยลดการใช้กระแสไฟนะครับ แนะนำเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ